สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเดนมาร์ก เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยแล้ว
วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรเดนมาร์ก ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องซาลอน 4 โรงแรมดองเกลือแตกรุงโคเปนเฮเกน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสิริลักษณ์นิยม เอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนและคู่สมรสตลอดจนผู้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กระหว่างวันที่ 14-18 กรกฎาคม 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร Experimentarium ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็ก อาคาร Experimentarium มี 4 ชั้น รูปทรงเหมือนกล่องกระจกโปร่งใสหลายใบซ้อนกัน เชื่อมโยงพื้นที่ภายในอาคารกับสิ่งแวดล้อมภายนอก ชั้นล่างเป็นอิฐสีแดง ชั้นบนกรุด้วยอลูมิเนียมทำจากกระป๋องเบียร์ แสดงการประสานกันระหว่างสิ่งเก่ากับใหม่ อดีตกับอนาคต และธรรมชาติกับวิศวกรรม บริเวณโถงกลางอาคารมีบันไดรูปโครงสร้าง DNA เชิญชวนให้ขึ้นไปสำรวจและเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆรัฐบาลเดนมาร์กร่วมมือกับภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆ คิดวางแผนออกแบบและจัดหาทุนสร้าง Experimentarium ขึ้นในปี 2534 เพื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ชั้นนำสำหรับเด็กและผู้ปกครองของเดนมาร์ก ให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปมีที่ศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องการให้เด็กนั่งอ่านตำราเฉยๆแต่ให้เรียนรู้อย่างสนุกสนานเล่นสนุกไปพร้อมๆกันและให้ผู้ปกครองมาเรียนรู้รู้จักสอนลูกหลานได้สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ในปี 2561 นิตยสาร Time จัดอันดับให้ Experimentarium เป็นหนึ่งใน 100 สถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกประสบการณ์ที่คุ้มค่าการเดินทางไปเที่ยวชมหรือ World's 100 Greatest Places and Experience Worth Traveling for นิทรรศการมี 16 หัวข้อใช้สื่อเรียนรู้ทันสมัยเด็กและผู้ใหญ่สามารถทดลองเล่นสัมผัสและมีส่วนร่วมเหมือนเข้าไปค้นคว้าอยู่ในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและเล่นเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันอาทิ The Biosphere แสดงความหลากหลายทางชีวภาพและธรรมชาติป่าในเดนมาร์กมีอุปกรณ์ให้ทดลองเสมือนเข้าไปอยู่ในป่า Labyrinth of Light เป็นเรื่องแสงสีเงาและหมอกการควบคุมแสงในคอลัมน์แสงและการเล่นดนตรีพิณเลเซอร์ Bubblarium เรียนรู้เรื่องฟองสบู่แบบต่างๆและศาสตร์ของฟองสบู่ The Beach แสดงการกัดเซาะและระดับน้ำขึ้นน้ำลงของทะเล The Pulse Plaza และ Under Your Skin แสดงเทคโนโลยีทางชีววิทยาศาสตร์และร่างกายมนุษย์ The Port แสดงการขนส่งระหว่างประเทศกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสาธิตการขนส่ง Cargo Ball จากเดนมาร์กไปยังภูมิภาคเอเชียด้วยมือหมุน Miniverse เป็นเมืองจำลองให้เด็กอายุ 1-5 ปีสัมผัสประสบการณ์และสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวัน Experimentarium ต่างจากพิพิธภัณฑ์ยุคเก่าที่ให้คนมายืนอ่านเนื้อหาทุกคนสามารถจับต้องอุปกรณ์เครื่องเล่นแต่ละชนิดได้อย่างอิสระช่วยกระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้อยากเห็นและทดลองเล่นใช้มือสัมผัสและหาหนทางเอาชนะปัญหาทำให้เด็กเข้าใจและจดจำจากการได้เล่นเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดแรงบันดาลใจ Experimentarium จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านการเล่นของชาวเดนมาร์กทุกเพศทุกวัย เวลา 13:37 น.เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานแคสทรอปกรุงโคเปนเฮเกนเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 951 เสด็จพระราชดำเนินจากราชอาณาจักรเดนมาร์กนิวัตประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในตอนเช้าของวันนี้เวลา 6:33 น.มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเดนมาร์ก การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กเพื่อทรงเปิดการประชุมพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ 19 เป็นการประชุม เพื่อให้นักวิจัยเสนอผลงาน
This time at Aarhus University.
และ ฟังความคิดเห็นผู้อื่นใน
It is my great pleasure to meet all
ประเด็นที่แตกต่าง ปัจจุบันมีวิทยาการสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นช่วยแก้ปัญหาความคลาดเคลื่อนของอนุกรมวิธานการบันทึกข้อมูลและเผยแพร่ทางเว็บไซต์ช่วยให้งานวิจัยรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้นรักษาธรรมชาติได้มากขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยด้านพฤกษศาสตร์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์
With my citizen. Some are native and some of them
ทรง ริเริ่มให้มี โครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยมานานกว่า 60 ปีทรงพระราชอุตสาหะประสานความร่วมมือกับนักพฤกษศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุ์พืชชนิดต่างๆรวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆทั้งในเอเชียและยุโรป
She's online.
พระราชทานทุนการศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรไทยให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอนุกรมวิธานพืชเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดความร่วมมือทางนานาชาติค้นคว้าวิจัยพันธุ์พฤกษชาติในประเทศไทย ปัจจุบันโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปแล้วประมาณ 7,500 ชนิดหรือ75%เผยแพร่ข้อมูลพันธุ์พฤกษศาสตร์ชาติแบบออนไลน์ให้ผู้สนใจค้นหาข้อมูลได้สะดวกและถูกต้องทั้งนี้แผนงานในอนาคตคาดว่าการประชุมเพื่อฉลองการปิดโครงการจะจัดที่ประเทศไทยในช่วงปลายปี 2570 เดนมาร์กเป็นประเทศที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีอิสระทางความคิดสร้างสภาพแวดล้อมให้เกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนอยู่เสมอมีพิพิธภัณฑ์แสดงชีวประวัติบุคคลสำคัญของประเทศสื่อให้ผู้ชมทราบความพยายามในการรักษาอดีตเพื่อศึกษาให้รู้ตัวว่ามีคุณค่ามีรากเหง้าจะได้พัฒนาต่อไปอย่างมีแนวคิดมีทิศทาง รัฐบาลเดนมาร์กยังเห็นว่าการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นเรื่องสำคัญจึงสร้าง Experimentarium เพื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ชั้นนำส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ผ่านการเล่นฝึกสมองทำให้รู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหาเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมีความสุขตระหนักถึงการปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีความรับผิดชอบ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้เวลา 7:49 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อตรวจรักษาให้กับแมวและสุนัขจรจัดณวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายสัตวแพทย์จุลชาติจุลเพชรปศุสัตว์จังหวัดปทุมธานีเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 500 โดสเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันในสัตว์กลุ่มเป้าหมายของจังหวัดปทุมธานี จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์โดยทรงร่วมผ่าตัดทำหมันให้แก่สุนัขของประชาชนรวม 17 ตัว ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขและโปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดฝึกอบรมให้ความรู้ในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งนี้การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 กรกฎาคมนี้ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมีทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปทุมธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมออกหน่วยให้บริการ โดยในวันนี้มีผู้นำสุนัขและแมวไปรับบริการผ่าตัดทำหมัน 128 ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า 62 ตัวซึ่งในปีนี้จังหวัดปทุมธานีได้ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวรวม 1,407 ตัวฉีดวัคซีน 2,579 ตัว
องคมนตรีเชิญหิรัญบัตรสัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองพระราชาคณะชั้นราชและพระราชาคณะชั้นสามัญ วันนี้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญหิรัญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมวชิรมุนีเจ้าคณะกรุงเทพมหานครและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัตรว่าพระพรหมวชิรวิมลมุนี จากนั้นเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์รวม10 รูปโดยพระราชาคณะชั้นราชได้แก่ พระพิสารกิจจาภรณ์วัดชนะสงครามนามว่าพระราชวชรกิจจาภรณ์พระศรีวีราภรณ์วัดไตรมิตรวิทยารามนามว่าพระราชวชิระธรรมบดี และพระราชาคณะชั้นสามัญได้แก่ พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์วัดหงส์รัตนารามนามว่า พระวชิรรัตนรังสี พระครูวิทิตสุตคุณ วัดนวลนรดิศนามว่า พระวชิรมุนี พระครูสุธีสุตกิจ วัดพระยาธรรมนามว่า พระวชิระสุตตภรณ์ พระครูศรีวรานุกิจ วัดราชสิงขรนามว่า พระวชิรานุวัตร พระครูพิสารพัฒนคุณ วัดอับสรสวรรค์นามว่า พระวชิรคุณ พระครูโกศลธรรมทัต วัดหิรัญรูจี นามว่า พระวชิรโกศล พระครูวิสุทธิกิจจานุการ วัดเวรุราชิน นามว่า พระวชิรพัฒนกิจ และพระครูสุวิมลธรรมโสภิต วัดอินทาราม นามว่า พระวชิรวิมล และที่วัดโมลีโลกยาราม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอัธนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรสัญญบัตรพัดยศผ้าไตร และเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมราชานุวัตรซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระพรหมวชิโรดม จากนั้นเชิญสัญญบัตรพัดยศผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญได้แก่ พระมหาวีรนิตอภิธรรมโมนามว่า พระศรีวชิรวิมล พระมหาโกสุมันวรโกวิโท นามว่า พระศรีวชิระปัญญาภรณ์ พระมหาชัยนรงค์ชินวโร นามว่า พระศรีวชิรโรดม พระมหานรินทร์วรเมธีนามว่า พระศรีวชิระวรเมธี พระมหาสดใส พัทธธรรมโม นามว่า พระวชิระโสภิต พระครูธรรมนิเทศ นามว่า พระวชิรธรรมนิเทศ พระครูปริยัติวชิรธรรม นามว่า พระปริยัติวชิระสุธี พระครูโมลีปริยัติยาธร นามว่า พระโมลีวชิรธรรม และพระครูอาทรวรานุโยค นามว่า พระวชิระธรรมาธร
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่ 29 วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีปีที่ 29 ซึ่งมูลนิธิพอสว.จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาสุขอนามัยของประชาชนให้สามารถเข้าถึงการแพทย์สาธารณสุขและการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์อาสาพอสว.ประจำจังหวัดได้จัดหน่วยแพทย์พระราชทานออกให้บริการแก่ประชาชนใน 38 จังหวัดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาพอสว.เมื่อปี 2512 เพื่อช่วยเหลือด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับเป็นประธานมูลนิธิ ส่วนที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้จัดงานวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จย่าโดยมีพิธีทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมกับจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปตามรอยสมเด็จย่าในเรื่องเวลาเป็นของมีค่าซึ่งอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นับเป็นสถานที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยเป็นญาตินิวาสถานเมื่อครั้งทรงพระเยาว์โดยจัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจให้แก่เยาวชนและประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้ตลอดจนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในพื้นที่
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยปีนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดเลยและจังหวัดขอนแก่นจำนวน 10 โครงการหลักและอีก 161 โครงการย่อยซึ่งดำเนินการในพื้นที่ 31 หมู่บ้านและ 123 โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้องคมนตรียังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมีความโดดเด่นในหลักสูตรดนตรีศึกษาและนาฏศิลป์ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติจริงให้สามารถเป็นครูมืออาชีพและสามารถประกอบอาชีพที่2ตามสาขาวิชาที่เรียนมาและสำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายของคณะวิทยาศาสตร์นั้นเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากโดยเฉพาะทักษะการดูแลกล้ามเนื้อสำหรับนักกีฬาแต่ละประเภทแบบเฉพาะเจาะจงส่งผลให้นักศึกษามีรายได้ระหว่างเรียนและเมื่อสำเร็จการศึกษาจะมีงานทำทันที
มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เตรียมจัดงานสีสันพันไม้เทิดไท้พระบรมราชินีนาถประจำปี 2567 วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีและประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี 2567 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 สิงหาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายเป็นหลักจัดงานภายใต้แนวคิด สืบสานรักษาต่อยอด ผ่านสีสันพันไม้ตระการตา เพื่อปวงประชาอุดมสมบูรณ์ มีการจัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ นิทรรศการมีชีวิตที่มีความงดงาม ตลอดจนการจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ สินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์การเกษตรและพันไม้ในราคาย่อมเยา
องคมนตรีเป็นประธานพิธีมอบระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 แก่มูลนิธิโครงการหลวงและร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 สำหรับใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิโครงการหลวงซึ่งเป็น1ใน10โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชันที่กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 56 ตันต่อปีในช่วงบ่ายที่สถานีวิจัยโครงการหลวงแม่หลอดอำเภอแม่แตงองคมนตรีเป็นประธานกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการมอบกล้าไม้ 6,000 ต้นแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ 72 ไร่ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการปลูกป่าตั้งแต่ปี 2565 เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์ความอุดมสมบูรณ์โดย 2 ปีที่ผ่านมามีการปลูกป่าไปแล้วกว่า 1,600 ไร่และมีแผนปลูกป่าในปีนี้ 576 ไร่ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อยปางอุ๋งแม่ลาน้อยแม่หลอดและเลอตอ ในการนี้องคมนตรีได้อธิบายถึงความสำคัญของการปลูกรักษาป่าให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ที่จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพซึ่งจะเป็นมรดกตกทอดไปยังรุ่นสู่รุ่นและชื่นชมเยาวชนที่ต้องการทำงานในชุมชนบ้านเกิดลดการละทิ้งถิ่นฐาน
องคมนตรีติดตามการดำเนินโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2566 เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้ให้คงสภาพความสมบูรณ์ตามธรรมชาติและเป็นที่สัปปายะสำหรับพระสงฆ์ในการปฏิบัติกรรมฐานมีพื้นที่ดำเนินโครงการโดยกรมป่าไม้ได้ทำการสำรวจและให้ใช้ประโยชน์รวม 3,541 ไร่เศษนอกจากนี้ได้สำรวจภูมินิเวศและจัดทำบัญชีพันไม้ดั้งเดิมพันไม้เพิ่มเติมและสัตว์ป่าพบว่ามีความหลากหลายมากขึ้นมีการศึกษาพันไม้สมุนไพรโดยเฉพาะจันแดงหรือจันเทศและถอดเสี้ยนพบว่ามีสรรพคุณทางยากระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจึงได้จัดทำรายงานสรรพคุณของพืชสมุนไพรทั้งสองชนิดเพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์และยังมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างวัดป่าดานวิเวกและชุมชนโดยรอบโครงการเพื่อสร้างสมดุลให้คนอยู่ร่วมกับป่าสามารถรับประโยชน์จากป่าโดยไม่กระทบสภาพธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 18 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สังวาล พระนามเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก่อนเสกสมรสกับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ทรงได้ทุนพระราชทานเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่สหรัฐอเมริกา นับเป็นโอกาสสำคัญและเป็นจุดพลิกผันยิ่งใหญ่ในพระชนชีพ ในฐานะพระราชชนนีของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งเป็นพระอัยยิกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องที่ห่างไกล ทรงพบความทุกข์ยากของราษฎร จึงทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล พระราชทานชื่อย่อ พอสว ปัจจุบันคือหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาสุขภาพราษฎรที่เจ็บป่วย และอยู่ห่างไกลสถานพยาบาล ตลอดจนทรงส่งเสริมการศึกษาวิชาพยาบาล และอาชีพพยาบาลให้เจริญก้าวหน้า ด้วยความใส่พระราชหฤทัยในสุขภาพอนามัยของราษฎร ทรงจัดตั้งมูลนิธิธัญรักษ์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมทั้งมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อทรงทราบว่าตำรวจตระเวนชายแดนสอนหนังสือให้นักเรียนในหมู่บ้านชาวเขาโรงเรียนเป็นเพียงโรงมีหลังคาไม่มีฝาไม่มีโต๊ะเรียนจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สนับสนุนการจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาสอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน พระราชดำรัสฉันจะปลูกป่าบนดอยตุงก่อให้เกิดโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ส่งงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ฟื้นฟูป่าไม้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เกิดการตื่นตัวเรื่องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ พระราชกรณียกิจนานับประการทรงได้รับยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกปีพุทธศักราช 2543 จากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกในฐานะที่ทรงมีผลงานดีเด่นเพื่อส่วนรวมในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ประยุกต์การพัฒนามนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อม พระมหากรุณาธิคุณยังคงซาบซึ้งตรึงใจทรงเป็นแม่ฟ้าหลวงของชาวไทยภูเขาและทรงเป็นสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ